สวัสดีรอบดึก สวัสดี ชาวเครื่องถ่ายเอกสารทุกท่านนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มแล้วนี่เรามาดูกันนี่ วันนี้เรามีนำเสนอไหมมีสินค้ามา จะเป็น อันนี้ชุดเบลนะ อันนี้ชุบร้อน เจ็ดห้าสี่ห้า มีรอยอยู่นิดนึง ครับ นี้ก็จะทำล้างแล้วก็ส่งให้ลูกค้า นะถ้าลูกค้าอยากได้ ไม่เหนียวนะครับแห้งกิ๊บเลยกรอบมัน เราดูสินค้าสลับครับกันนี้ มีอะไรนำเสนอบ้าง อันนี้ลูกดำเป็นรอย นี่ ก็จะมีตัวนี้เลย อันนี้เจ็ดห้าสี่ห้านี่ สินค้าทุกอย่างถอดอะไรคือเก่า นะครับ เนี่ย เช็คก่อนเช็คก่อน เนี่ย อันนี้จะเป็นร้อยห้าแผ่น นะ อันนี้จะเป็นร้อยห้า เรียกอะไรครับ ตอนนี้ไปแล้วผ้า เครื่องเปิดติดนะ แต่ว่าแผงข้างหลังนี่ยังครบ แผงข้างหลัง แผงแผงหลังครบ นะ อยู่อยู่ อันนี้เป็น จี หนึ่งศูนย์ห้า ผ้าก็ไปแล้วคือกัน แต่ว่าไม่มีแตกไม่หักนะ โค้งสวย ไม่แตกไม่หัก นะ ข้างในนี้เข้าไป ก็เปิดติดนะ ขึ้นเจ็ดสามสอง แผง power โอเค ดี ซี เลเซอร์มิเซอร์อยู่หมด จอก็อยู่ ชุดเลียงชุดเลียงก็อยู่ อ่าใครอยากได้อะไรกิงกัง อันนี้ก็แยก ถูกๆไม่แพง ก็เป็นพวก มอนทเล่ ดีซี ไฮโวล พาวเวอร์ มียังอยู่ครับยังอยู่ อยู่ครบ เครื่องรุ่นร้อยห้า อยู่ครบนะอยู่ครบ แล้วก็จะเป็นพวก คือพวกแผงวงจรต่างๆอยู่ครบ แต่ว่าช่วงความร้อนก็ไปแล้ว ดำไม่สวย ดำไม่สวย โครงฝาก็ไม่สวยตัวนี้ โครงฝาก็สวยเลยแต่ตัวนี้แต่ว่า เจหนึ่งนี้โครงฝาสวยไม่มีแตกไม่มีหักนะ แต่ภาพไม่เหลือแล้ว โดนซิลแล้ว จอก็สวย จอยังสว่างแจ่มเลยใครอยากได้จอนี่ว่ามาเลย ทักทักมาได้กิ้งกลาง ถูกถูก นะเลเซอร์จอ แผง power มอนเทเล่ทัดดิสอะไรพวกนี้ ครบอันนี้ชุดเรียงชุดเรียงก็สภาพก็โอเคอยู่ ใครอยากได้ก็ ติดต่อได้เหมือนกัน มีเหมือนเดิม ทุกอย่างให้เลือกสรรส่วนนี้จะเป็นเครื่องสี เจ็ดห้าสี่ห้า เบลสวยชิวร้อนมีรอยนิดนึง ฟิล์มแท้มีรอยนิดนึง ไม่น่าเกลียด อันนี้จะเป็นฝาเจ็ดสี่ ก็จะประมาณนี้ เพลงมอนเทลลี่เพลงดีซีอะไรครบ ก็ขอบคุณลูกค้า พี่ๆช่างทุกท่าน ที่จะซื้ออะไรกับเรา ไว้เนื้อเชื่อใจมีฝาข้าง ใบพัดสวย ที่ไว้เนื้อเชื่อใจ สั่งอะไร สั่งอะไรถอด ก็จะเป็นอะไรถอด คือตัวไหนถ้าเช็คสภาพแล้วมันได้ก็ จะส่งราคาตามสภาพ แต่ว่า คันบ่งามค่ะบ่อยากขายเนาะ มันเสียเครดิตเขานะ ก็ต้องขายแบบ สวยๆใช้ได้ คือถ้าไหนไม่สวยก็ราคาก็จะถูกลง ตามสภาพมันนะ ดำมันไม่สวย ชุบร้อนก็ไปหมดแล้วชุบร้อนสวยไปหมดแล้ว บอกเลยงานนี้มาก่อนได้ก่อน มาหลังก็ได้ที่หลัง มาช้าอดหมดเกต มันเหลือแผง power แผงต่างๆอยู่ครบนะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้า ชุดเรียง ชุดเรียงก็โอเคอยู่สวย สวยงามพระรามแปด นะ ใครอยากได้ก็กินกลางได้ ราคา แพงกว่าช่างกิโล นิดนึง ใครอยากได้ก็ว่ามาได้ มีหลอดหลอดก็ติดนะ เนี่ยหลอด เดี๋ยววันนี้ก็แกะหลอดเช็คสภาพ ว่าหลอดดำไหม เนี่ยหลอดหลอดพวกนี้ติดหมด หลอดอ่าน จะเช็คสภาพให้ ว่ามัน มี รอยดำรอยอะไรไหม ตามสภาพ เครื่องใหม่อยู่สดเครื่องสดๆใหม่ๆนะครับ ใครจะได้อะไรก็กินกลางได้ ใครติดขัดอะไรก็สอบถามได้ ถ้ารู้ก็ตอบ ชี้แนวทางให้ได้ ถ้าไม่รู้ก็ ไม่ตอบ บอกตรงๆเลยรู้อะไรรู้ก็ อะไรรู้ก็รู้อะไรไม่รู้ก็ตอบกันตรงๆ อันนี้ก็ชุดเรียงร้อยห้าแผ่น สภาพก็ ไม่สวยแล้วฝาข้างบนมันแตก ใครอยากได้ชิ้นไหน ว่ามาเลย มันจะอยู่ประมาณนี้ ดูเพกก็สวยอยู่นะ ดูเพกสวย อันนี้ฝาฟีก็สวยนะตัวนี้ตัวนี้ฝาฟีก็สวย เจ็ดห้า เบลสวยช่วงรอมีขีด น้อยหนึ่ง ครับคือเป็นยามเย็น หลังจากกินข้าวเสร็จก่อนนอน ก็จะประมาณนี้ โอ้มาแล้ว คัก <coughs> คักขนาด แต่ชุดแม่เหล็กสวยนะ ตัวใหญ่ชุดแม่เหล็กมันสวย เดี๋ยวจะพามาดูข้างใน ใครอยากได้อะไรมั่ง นี่ชุดเรียงสวยๆเลย อันนี้ แอล พี เอช ก็สวยนะ แอล พี เอช ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ทองเจ็ดสี่ก็มี ไม่ว่าจะเป็นท่อซิ่งท่อซิ่งอยากได้ ชุดแม่เหล็กเครื่องสีอยากได้สีไหนก็ กินกลางมาได้ เรามีสต็อกมีสต็อก ส่วนในนี้เดี๋ยว ขุมสมบัตินี่ อันนี้ช่วงละเจ็ดสี่ชุดดำ นี่มันจะมี ตัววิวสวยเลย ครับสวัสดีทุกท่านทักทายกันได้นะครับ ไม่มีเลย สมราคา อันนี้คุณว่าจะมีรอยตรงนี้ นิดนึง หรือว่าใครสนใจติดต่อสอบถามได้ แผงปิ้นเจ็ดสี่ก็มี นะ แผงปิ้นต่างๆมอเตอร์ เจ็ดสี่อะไรเรามีพร้อม ทุกอย่างให้เลือกสรร พวกแผงต่างๆกันอยู่นี่อันนี้รุ่นที่แบบ ไม่เกิดประโยชน์นะ ช่างกิโล พูดมากพร่ำเพรื่อ นี่ ชุดร้อนเจ็ดสี่ก็ไม่สวย ไม่แกงเห็นมุด ของสวยๆงามๆใช้ได้ทุกตัว นี่ชุดเด็ดที่ใครได้นี่เทถอดเลย เซ็นเซอร์กลางชุบร้อน นั้นขาเซ็นเซอร์ครับเอาไปใส่เซ็นเซอร์เอา ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube ไลฟ์สดนี่ ถูกๆเอาไปเลย นะครับก็จะประมาณนี้ เนี่ย สินค้าเรามีตามนี้ถ้าไหนไม่มีประโยชน์แล้วก็อะไรเชียร์แล้วก็จะเก็บไว้ สะสมสังกิโล นี่พวกแผง power แผง power ต่างๆแผง power ต่างๆอยู่ในนี้ ใช้ได้หมดรับประกันสินค้าทุกชิ้น ลูกดำนี่ เสียดายใช้ไม่ได้ ปิดจุด ถ้าไม่งั้นก็เอ้ย ปิดจุดเลยเลย สร้างเลย โลกว่าอยู่ จุดสองเมตร ไม่ผ่าน ถ้าเป็นจุดจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านมอก นะครับ นี่นะครับ สูบร้อน ฟิล์มแท้ แท้ถอดจากเครื่องเลย สภาพก็โอเคอยู่แต่ว่ามันมีรอยรอยนิดนึง ถามว่ามากไหม ก็ไม่น่าเกลียดหรอก อยู่ประมาณนี้นี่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  ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ จะเป็นรอย แล้วก็ ส่วนตู้นี้เลยตู้นี้มีอะไรเดี๋ยว เปิดให้ดู นี่ตัวนี้เลยเป็นผังอันนี้ชุดดำชุดดำเจ็ดสี่นะชุดดำเจ็ดสี่จะมีอยู่สามชุด โครงมันนะ อันนี้แผงปิ้น ขยับออก นี่ แผงปิ้นแล้วไปเฮ็ดให้วน แผงไอเฮ็ด มีครบครบทุกอย่าง เจ สี่ อะไร เจ สี่ อยู่ในนี้ครบนะใครได้ก็กินกลาง สอบถามได้ ราคาย่อมเยา รู้เรื่อง โอเคครับ ก่อนนอนนี้ก็ให้ทุกท่านหลับฝันดี ซ่อมกันต่อไปสายช่าง เครื่องถ่ายเอกสาร มีอะไร เราก็จะ มาอัพคลิปให้ลงว่าได้รุ่นไหนมาจะถอดรุ่นไหนอะไรชิ้นไหน สวยงามอะไรชิ้นไหนไม่สวยคลิปนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ